สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะว่าเราก็ทำตามตัวอย่างของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีแล้ว ทำทานตามท่าน ทำทานแบบไม่กลัวแล้ว แต่เหตุใดเรายังไม่ได้โชคลาภอัศจรรย์ หรือได้รับการช่วยเหลือใดๆเลย ทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตของเราก็ยังคงลำบากเหมือนเดิม เป็นเพราะเหตุใดทำไมบุญถึงยังไม่ช่วย เสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสสอนไว้ว่า จริงๆการกระทำเราอาจจะเหมือน จิตใจเราเราก็พยายามที่จะเหมือนท่าน แต่จริงๆจะเหมือนท่านมันก็ยาก เพราะท่านเป็นพระโสดาบัน จิตใจท่านมั่นคงจริงๆ ไม่กลัวความจนของเราเมื่อเงินหมดแล้ว เงินทองไม่เข้า เราก็เกิดความกลัวแล้ว ไม่มีความอาถรรพ์ในธรรม นี่แหละจิตใจมันยังไม่เหมือนกัน ของท่านอาถรรพ์ในธรรมไม่กลัวความลำบาก จนก็จนไม่มีก็ไม่มี แต่ท่านรวย รวยบุญรวยกุศลที่ท่านทำไว้แล้ว ท่านคิดอย่างนี้ ท่านมีความรู้สึกอย่างนี้ เงินทองมันจึงทนอยู่ไม่ได้ เทวดาจึงทนอยู่ไม่ได้ จำเป็นที่จะต้องเอาเงินทองมาให้คนที่มีอำนาจใจเหลือเกิน อำนาจใจหลากล้นด้วยความไม่กลัว ไม่ ไม่กลัวจน เงินทองก็จะหลั่งไหลมาจากทุกทั่วสารทิศเองมาตอบแทนคุณธรรมของท่าน ดังนั้นจิตใจของเรามันจะต้องเหมือนท่านจริงๆ จะเหมือนท่านจริงๆได้เราก็ต้องเป็นพระโสดาบันนั่นแหละ พระโสดาบันแล้วจึงจะมีจิตใจ มั่นคงไม่งอนแง่นคลอนแคลน ปุถุชนนั้นมันก็ยังหวั่นไหวไปตามกระแสของโลกธรรมธรรมดา มีได้ก็ดีใจ มีไม่ได้ก็เสียใจ นี่แหละมันยังหวั่นไหวหวั่นไหวอยู่ นี่มันเป็นภัยของกิเลส ภัยของคนที่ยังมีกิเลส ถ้าเราอยากมีคุณธรรมเหมือนท่าน อยากได้ปาฏิหาริย์เหมือนท่าน เราก็ต้องเป็นพระโสดาบัน ก็ต้องพยายาม ทำจิตทำใจกระทำการละกิเลสต่อไป กิเลสบางเบาลงจนถึงได้ดวงตาเห็นธรรม กระแสโชคลาภทุกวิถีมันก็จะเกิดขึ้นกับบุคคลที่ไม่กลัวความจนเอง จึงขอฝากคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทระกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ